ในโลกธุรกิจทุกวันนี้ที่เทคโนโลยีแทบจะเป็นทุกอย่าง เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าฝ่าย IT ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่แผนกที่คอยแก้ปัญหาคอมพัง แต่เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่สร้างความสำเร็จให้ธุรกิจจริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ กับกรอบการทำงานยุคใหม่ที่ชื่อว่า ITIL4 ที่ออกแบบมาเพื่อพลิกมุมมองที่เรามีต่อเทคโนโลยีเลยทีเดียว มาดูกันครับว่ามันจะเปลี่ยนเกมไปได้ขนาดไหน
นี่คือคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย คือมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกไอทีเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยหลาย ๆ ที่มองว่า IT เป็นแค่ศูนย์กลางต้นทุน หรือ cost center พูดยังไงก็คือมีหน้าที่คอยซ่อม คอยดูแลระบบให้มันทำงานได้ไปวัน ๆ ซึ่งเป็นมุมมองที่บอกเลยว่าตอนนี้มันเก่าไปแล้วครับ
สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย การจัดการบริการ IT หรือที่เรียกกันว่า ITSM มันจะเน้นไปที่การส่งมอบเทคโนโลยีเป็นหลัก เช่น ลงโปรแกรมใหม่ดูแลเซิร์ฟเวอร์ แต่ในยุคนี้ไม่ใช่แล้วครับ โฟกัสมันเปลี่ยนไปที่การส่งมอบคุณค่าทางธุรกิจที่มันจับต้องได้จริง ๆ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่ IT ทำต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งนี้มันช่วยให้ธุรกิจดีขึ้นยังไง
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากการปฏิวัติทางดิจิทัลแบบเต็มๆเลย ในยุคนี้เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้า สร้างโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดด้วยซ้ำไป แล้วนี่ก็คือตัวอย่างเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Computing ที่ทำให้ฝ่าย IT ไม่ต้องมานั่งดูแลเซิร์ฟเวอร์เองแล้ว แต่เปลี่ยนบทบาทไปเป็นคนคัดสรรบริการที่ดีที่สุดมาให้องค์กรใช้แทน หรือจะเป็น Machine Learning ที่ช่วยให้เราสร้างบริการที่มันฉลาดขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงจุดมากขึ้น เทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงที่บีบให้ทุกองค์กรต้องปรับตัว
พอโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน วิธีการจัดการแบบเดิมๆมันก็เริ่มใช้ไม่ได้ผลแล้วใช่ไหมครับ เราเลยต้องการแนวทางใหม่ๆ เข้ามาช่วย และแนวทางที่ว่านั่นก็คือ ITIL4 นี่เองครับ มันคือกรอบการทำงานที่ถูกอัปเดตมา เพื่อช่วยให้องค์กรต่างๆ สามารถรับมือกับโลกดิจิทัลยุคใหม่ได้ แล้วก็ดึงศักยภาพของเทคโนโลยีมาใช้ สร้างคุณค่าให้กับธุรกิจได้อย่างเต็มที่
หัวใจสำคัญของ ITIL4 เนี่ยมันซ่อนอยู่ในคำว่าการจัดการบริการ นี่แหละครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือการสร้างชุดความสามารถพิเศษขององค์กรขึ้นมา เพื่อส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าผ่านบริการต่างๆ เห็นไหมครับ ว่าโฟกัสมันเปลี่ยนไปแล้วจากการส่งมอบเทคโนโลยีเป็นชิ้นๆ ไปสู่การส่งมอบคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับจริง ๆ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างคุณค่าที่ว่านั้นได้ยังไง ITIL4 เขาไม่ได้ให้มาแค่แนวคิดลอยๆ นะครับ แต่เขาให้มาเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลย เป็นโครงสร้างที่ชัดเจน และมองภาพรวมทั้งหมด เพื่อเป็นแนวทางให้องค์กรเอาไปปรับใช้ได้จริง องค์ประกอบหลักส่วนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ระบบคุณค่าบริการ หรือ Service Value System ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับว่ามันคือเครื่องยนต์ขององค์กรเราที่มีชิ้นส่วนสำคัญต่างๆทำงานประสานกัน ไม่ว่าจะเป็นหลักการชี้นำที่เป็นเหมือนเข็มทิศให้ทุกคนเดินไปทางเดียวกัน หรือห่วงโซ่คุณค่าบริการ ที่เป็นกระบวนการเปลี่ยนความต้องการของลูกค้า ให้กลายเป็นคุณค่าจริง ๆ ทั้งหมดนี้ต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบครับ และองค์ประกอบที่ 2 ส่วนนี้สำคัญไม่แพ้กันครับ มันคือมิติทั้ง 4 ของการจัดการบริการ ส่วนนี้เปรียบเสมือนเป็น checklist เลยนะ เพื่อให้เรามั่นใจว่าเรามองครบทุกด้าน เวลาจะสร้างบริการอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาสักอย่างเนี่ย เราต้องคิดถึงองค์กรและคนของเราว่าพร้อมไหม มีทักษะหรือเปล่า ต้องคิดถึงข้อมูลและเทคโนโลยีที่จะใช้ ต้องดูพาร์ทเนอร์กับซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้อง และสุดท้ายคือต้องออกแบบกระแสคุณค่าและกระบวนการที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง การมองให้ครบทั้ง 4 มิตินี่แหละครับ จะช่วยให้เราส่งมอบคุณค่าออกไปได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของ ITIL4 ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่ จากที่เมื่อก่อน IT อาจจะทำงานอยู่ในโลกของตัวเอง ก็เปลี่ยนมาการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายธุรกิจ เพื่อร่วมกันสร้างคุณค่า และเป้าหมายสูงสุดก็คือการยกระดับฝ่าย IT จากแค่แผนก Support ให้กลายเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่องค์กรขาดไม่ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับ ว่าในโลกการทำงาน หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ เทคโนโลยีกำลังเข้ามาสร้างคุณค่าใหม่ๆ ในรูปแบบไหนได้อีกบ้าง เพราะบางทีการมองเห็นโอกาสเหล่านั้น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยก็ได้ครับ